อะไรอะไอ้เคไอ้เค
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่พร้อมเฮ้ยยัง
ไอ้ ไอ้เค
ไม่ ไม่ อู้ไม่เล็งแล้วเฮ้ยยังไม่ปืนสั้นตามพระเอก
จริงอ๋อ
อ้าว
หลบไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ไหนไปดูดิ
ไม่ตายไม่ตาย
ซับ มันมีโล่อะ
ฮ่าฮะเอาครับมาต่อกันจาก part แรกนะฮะที่เรา
อ่า
เอ้ย ตามไอตัวนี้ไปแล้วผมได้หยุดภาพไว้นะฮะ
พลังพระเอกครับ ปืนพกนะ
ปืนพก
ทั้งเรื่องครับใช้แต่ปืนพกครับพระเอก
อ่าไง
เก่าจัด
เก่า
ล่วงแล้วล่วงแล้วอีลิงล่วงลิงล่วง
เก่าเจ้งเลยเก่าเจ้งเลย เราเออโอ้
ฟัน เอาอืมเฮ้ยเฮียเห็นสมอง
โอ้ เดี๋ยว กูต้องทำอะไรวะ
ฟันฟันมันฟันมันไปหามันอันนี้ครับไปหามัน
อ้าวมันตายแล้ว มันตายแล้วครับ อ้าว แม่งไม่ต้องทำอะไรเว้ย
เฮ้ย จะไปไหนอย่าเราเน็ตนะอัดตูดอัดตูดอัดตูดกูเหรอ
อุ้ยหน้าแม่งน่ารักมากเลยดูดิ
อัดตูดกูเหรอ อันนี้เหมือนกับ เหมือนกับอะไรที่ที่มันแบบอะไรนะ เชื่อมต่อสมองกับไคจูนะฮะเราจะเรียกมันว่าไคจูนะ
ไคจูมันตัวเท่าบ้านครับ อันนี้มันตัวเท่าขี้หมาแห้ง
อันนี้เป็นแบบว่าร่างหนึ่งครับไคจูระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งไคจูนี่ตัวเท่าตึกแล้ว
ระดับเล็ก นี่ฮะ
อันนี้นี่ตัวเท่าคน ตัวเล็กกว่าคนอีก นี่
เพราะว่าเหมือนเหมือนไคจูเลย
ไม่เหมือนนะครับ หน้ามันน่ารักมากเลยดูดิ
ตูมไอ้นี่รอดนะ ไคจูตัวสุดท้ายหรือเปล่า
เป็นการระลึกชาตินะครับ เราจะได้รู้ว่าไอเรื่องตัวนี้นี่ชื่ออะไร พ่อแม่
การระทึกชาติ
พ่อแม่ชื่ออะไรมาจากไหน
เกินไปครับเกินไปครับนี่ที่จอดถึงบรรพบุรุษไหม
อ่าตอนนี้นี่ถูก
อ่าครับถึงแล้ว
ตลาดมืดเอาไปขายแล้ว
นี่เราก็
เนี่ยเดี๋ยวผมรู้มันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะโดนลุมยำไข่ดาว
คุณเตอร์ครับ
เรียบร้อยครับอืม
นี่แน่
ถามว่า
บาทา
ถามว่าทำไมกูรู้นะครับ
เพราะคุณเล่นมาก่อนครับ
<laughs> คุณเล่น เพราะว่า
มันหลุดนะ
ครั้งที่แล้วนี่อัดไปแล้ว แต่ว่า หลุด หลุดขาดสะบั้นครับ อย่างนี้ต้องเจอน้องปลาหมึก
น้องไก่กูอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนน้องไก่
<laughs> มึงอย่าครับมึงอย่า
หายหัวไปแล้ว
น้องไก่มึงกลับหลุมไปแล้วครับ
แถวไก่ผมไปกินกันแล้วนะฮะ
ไก่โดนแดก อ้าวแมงมุม
ไก่แมงมุม
กินแม่ง
เราไปละ
ตอนนี้
อันนี้กลุ่มเราโดนจับได้ครับ
เรียกว่ากลุ่มเหรอ ได้ข่าวว่ามา
สภาสภาคนหัวโล้น
อันนี้เรียกว่าสมาคมดีกว่า เรียกว่าสภานี่มันยิ่งใหญ่ไป
สมาคมคนหัวโล้น แห่งดาวอะไรก็ไม่รู้ ดาวนาเม็ก
ดาวนาแม็กครับ
<laughs> เดี๋ยวโมคุณก็มาจุตินะ
No, no, I'm normal. See, two arms, two legs, ten fingers.
อันนี้ไอไอไอคนซ้ายนี่หน้าเหมือนพี่ของวูล์ฟเวอรีนเลยนะครับ ดูดีๆดู
พี่ของพี่ของวูล์ฟเวอรีนชื่ออะไร
คล้ายๆ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้แล้ว
อ่าฮะอันนี้รู้สึกว่ามันจะจับ ไอไอไอคนนั้นมันเถียงว่ามันยังเป็นปกติอยู่ยังไม่กลายพันธุ์ ครับ ถ้ากลายพันธุ์แล้วมันจะหัวล้านนะดูครับ
มันจะกลายเป็นกายหมื่นครับ
ถ้ากลายกลายพันธุ์แล้วจะกลายเป็นคนหัวล้าน โลกนี้แม่งมีแต่คนหัวล้าน
อันนี้อันนี้เป็นแบบที่ถอนฟันฟรีนะฮะ
ไม่ไม่เว้ยมัน
เอาเบี้ยวไม่ตบตบเกียน <laughs> ตบเกียนเมาเลยเมา
โอ้ยตบเกียรแตก
หน้าสั่นเลยมึง
เอ้ย
อ่า เดี๋ยว กูจะถอนฟันมึงให้ไปฟรีๆเลย ไม่ไม่โอ้โหยิง
โอ้บริการถอนฟันฟรีถึงบ้านนะฮะ
ยาวเลยฮะ
เฮ้ยมันใส่แว่นด้วยดูดิ ไอ้โลนแว่นนะครับ
อ่า
ชื่อไอ้โลนแว่น
โลนซ่าใส่แว่นนะฮะ
โลนซ่ามึงตายไปตั้งแต่ part หนึ่งแล้วครับ มันเป็นเครื่องหมายอะไรวะ
อ่า
หนึ่ง
สองนะฮะ
ตรู <laughs> เป็นคนอินเดียเรียบร้อยครับ
ตรีอือหือถอนฟันไปแล้วหนึ่งซีฮะ
ถอนฟันฟรี
<laughs>
นะฮะ จากคุณโลน
อ่าไอโดนแว่น
หมอฟัน หมอฟันถอนฟันฟรี
Take this one to the second unit.
อ้าว
ไอ้เหี้ยลามลามมาหากูแล้ว
อยากรู้อ่ะอนาคตมึงเป็นยังไงอ่ะมึงเดินมาหากูเนี่ยฮะ
เออ จะรู้เลย
รู้แล้วนะมึงจะตายยังไงอ่ะ
ศพไม่สวยแน่ไอ้แว่น
All caught in the same net.
มองหน้ากูทำไมครับ
พูดมากพูดมาก
Talk or take a bullet to the brain.
ด่า ผม
ด่ามันครับ
เห็นไหมอือหือบอกแล้วครับ
เอ้ย
กูรู้อนาคตครับ
เอ้ย ล็อกคอล็อกไอ้แว่นมึงไฟจะไฟทิ่มเลย
อืมโดน
กูถอนฟันให้มึงแล้วกันหลับดูดูถ้าตายยังมีสโลตาย
นี่ประเด็นคือ แม่งดูมาตั้งนานแม่งยังไม่รู้เลยแม่งโดนจับมาเพราะอะไร เพราะไม่ได้ไม่ได้อ่าน
คลิปไม่อ่านนะ
แม่งตอนหนังสือแม่งวิ่งเร็วเกิน ปกตินี่ก็อ่านทันอยู่นะ
คลิกปืนไม่ได้ด้วย
นี่อยากรู้ไหมครับ part ที่แล้วผมทำอะไรกับมัน
ทำไรครับ
<laughs>
โรคจิต จิ้มจิ้มทำมันทำมันครับ
แทงไข่แทง ทำมันทำมันฟรีอะ
เก็บไว้ชาติหน้าไม่มีลูกแน่ๆ
พอพอเหอะ
เมนเมนทะลัก
เมนเมนนี่แสดงว่าเป็นผู้ชาย
อืม
เมน
นะครับ
เป็นผู้ชายหลายคน
ทุย เติมเอสไม่สัตว์
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
เยี่ยวเป็นเลือดเลยเนาะ
เยี่ยวเป็นเลือดนี่แสดงว่าเป็นนิ่ว เป็นนิ่วหรือเปล่า
นิ้ว
เปิดครับ เปิด เปิดเปิดครับเปิด
มันเปิดมันเปิดให้เราเอง
เปิด มึงจะเปิดไหม
อ้าวไอ้เหี้ย เปิดซิเออสับสับ
Okay, let's get our asses
อันนี้เป็นเครื่องเล่นนะ
เป็นเป็นรูทวารของไคจูนะฮะ
อันนี้เป็นเครื่องเล่นของสวนสยามนะครับแต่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 
แต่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  เรียกว่าสวนสยองเถอะ
แต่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 มาแล้วครับแต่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 
แม่งเอาหน้าลง
โอ้แต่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 อุ้ย
เอาเอาหน้าลงปริ้นครับปริ้น
ตึ้ง อืม เอาหน้าลงเลยนะฮะ
อย่างนี้ภาษาเหนือเขาเรียกว่าปักกระเดิดนะครับ
Their contingency plan.
<chuckles> นึกว่าพ เลิศ
There's a riot or an escape, they just
พะเลิศนั่น มันหกล้ม
ลื่น
เฉยๆปักกระเดิดนี่คือ
and turn the prison into one big
ปลากระโดด
คือแบบเมื่อกี้ครับ
gas chamber.
ปลากระโดด
Sucky. Sure learned from their predecessors.
ซึกิ
ตอนนี้ก็
อย่าไปกลัวครับ
stealth ครับ
ไม่สตงสเตล ครับ
We'll go as soon
มันให้เรา
รู้
as the elevator leaves.
หุบปาก แล้ว
เงียบครับเงียบ
อืม
Let's move!
ไปแล้ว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 
Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp here, but
part นี้ผมไม่สะอึกแล้วนะ ฮะ
to see it with my
เออกำลังจะทักเลย
ไม่สะอึกแล้วนะฮะ
นะฮะ
Бляха-муха.
แสดงว่าเราอัดคนละวันกันนะ
เออ อืม
There's a tunnel on the other side.
ผมจะผ่านที่นี่ภายในสองนาทีให้ดู
Okay, I lead,
ครับ
you follow.
แต่ part ที่แล้วกี่นาทีครับ
Now keep it quiet or they'll guess everything.
อย่าเรียกว่า part ที่แล้วครับ ต้องเรียกว่ารอบที่แล้วเพราะเราไม่ได้อัด
เออ เป็นชั่วโมง <chuckles>
Let's move!
กูตายประมาณแปด สิบรอบครับ
Stay out of the light and stick to the shadows.
อืม
แม่ง
They are your best friend.
อันนี้มันให้เรา stealth นะฮะเดี๋ยวให้มันจับได้
สเตลสเตลซิลครับ ที่เป็นลูกอม
นะครับแก้เจ็บคอครับทุย
ทุย
แหม
Okay, tak, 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 tak. Looks like we cleared it.
เป็นคนอินเดียหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเนี่ย
Let's see, let's see.
เป็นคนรัสเซียนะครับ
อะไร
Great.
มันบอกมันจะไปทะเลครับเมื่อกี้เลสซีเลสซีนะฮะ
Ah, блядь.
มันบอกว่าคอยดู
Tough luck, didn't
อะไร
เห็นไหมเห็ดนะ
even budge, huh?
ครับมันคือเห็ด เรืองแสงนะ
All right, we can't go
กินได้ครับ
ถ้าถ้ากินแล้วมัน
through here, that we know.
จะตัวใหญ่ขึ้น
ผมว่ากินแล้ว
Okay,
ตายมากกว่านั้นนะไม่ใช่มาริโอนะ
where do we go now, huh? What if...
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
Hey! Hey! Give me a lift, will you?
ฮะ
อ๋อจะให้ลิฟต์เหรอไม่มีอ่ะฉันไม่ทาลิฟต์หรอกนะ
ไม่ มันบอกให้เราสร้างลิฟต์ตรงนี้ฮะ เดี๋ยว
ลำบากไปไม่ใช่ Minecraft
ขอขอเวลาขุดแป๊บหนึ่งครับ
เป็นชาติครับผม <chuckles>
Hey, what's holding you? We're in a hurry!
อ้าว
เออมันมันมันให้ boost up ไปครับ
กูยังไม่ทันกดเลย นี่มึงเผด็จการนะครับ
มันให้เรา boost up มันขึ้นไปครับ
มึงเผด็จการกับผมนะครับ เผด็จการกับกูนะครับ
เออลงมา
เงี้ยว
เออเอาหน้าถ่ายเอาหน้าถ่าย
หน้าไถครับดู
ตุ๊ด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 
สังเกตว่าเราจะไม่มีเท้าแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ้าว
ไม่มีตัวเลยแหละผมว่า ไถขึ้นไปครับ หน้าไถบันได
Так, так,
ครับตอนนี้
now listen.
จุดไฟ ครับ
Pretend you're a little
จะบอกเอ้ย จุดไฟทำไงวะ ลืมไปละ เดี๋ยวเดี๋ยว
Get down,
กด M บ้ากด
เดี๋ยวเดี๋ยว
don't make any
M
เอ
sudden moves.
อกด M
Let's move.
เผาเผา
เอ๊จุดไฟให้มันสว่าง
มา อยากจะบอกว่าฟรีอ้าวมึงมึงร้อนเหรอ
อ้าวมันบอกให้แช่แข็งอะ
เอ้ย มึงร้อนอ่ะ มึงเย็นเหรอ ไม่ไม่ไม่ ผมบอกแล้วผมจะผ่านภายในห้านาทีนะครับ
อืม โดนแน่ครับแต่อันนี้โดนตุ๋ยตูดแน่
มึงไปไหนอะ
มันบอกหมูหมูหมูหิวหมู
มันบอกว่าให้ move นะครับ move move นะครับ move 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 หมอบครับ move แปลว่าหมอบ
หมูแปลว่าขึ้น ขึ้นไหวหรือเปล่า
อยากได้ปืนครับ แม่งไม่ให้ปืนผม
Okay, you take the right one, I the left one. I will distract mine, then you take yours down.
ตอนนี้ให้เรารอบ
Understand?
ไปตุยตูดเหมือนข้างหลังนะฮะ
Get to it. Don't start too soon, huh? Let's do it!
ย่องครับย่องไปตุยตูดนะฮะ
ครับ เราจะสปาร์ตันมานะครับ
In what come do to fucking Dragon Ball วุสตุจ้า
<laughs> อ้าวถูก
อูเป็ดพะโลโอฮิปโปโอมังกร
<laughs>
แบบ
โอ้ น้ำ
ตุยไปแล้ว
น้ำลงน้ำลายครับ
ตุยตูดครับตุยตูดตี
เห็นไหม เลือดเลือดออกเอ้ยเอ้ย
ตี เลือด
กางเกงขาดด้วย ดูดิ
<laughs> เย็บเย็บนะ
เกมเกมแม่งดีว่ะ
เป็นรูเลย
เป็นรูเยิร์ฟนะครับ
เลิฟรูแบบทุย
Please! You ain't gonna do squat
ต่อครับ อันนี้เราต้องเซลล์ไม่ให้มันเห็นเรานะ
นี่ข้างบนนะครับ ข้าง บนตรงนี้ผมใช้เวลา
Unscrew the light bulb.
เนี่ยครับเนี่ยครับดูที่เงาดีๆครับ
แปดรอบ อันนี้เขากำลัง
มันกำลังแบบ
จะสโมกกี้ไบค์กันอยู่นะฮะ
นี่ครับ สามสามคนเลยนะ
เป็นการแซนด์วิชนะครับ
สวิงสวิงคิง
แซนด์วิช
อันหยอดหน้าไปแล้ว
เอาเป็นการยกขาสโมกกี้ไบค์นะครับ
หลับหลับหลับ
ปิดไฟครับ เขาให้เราปิดไฟ
เอออ่าเรียบร้อยประหยัดไฟครับช่วยชาติประหยัดไฟนะฮะ
นี่ เอ่อ ช่วยชาติประหยัดน้ำมันนะครับ
นะครับเรียบร้อยครับ ไฟครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น ประเด็นคือจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
กด อ่า เป็ดเป็ดเป็ดอ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เสร็จแน่
เห็นไอ้คนนั้นไหมครับ
You go to that side.
รอบที่ แล้วมันทำกู
Maybe then you will be able to climb up.
ตายมาประมาณ เจ็ดรอบ
Let's meet on the top.
เจ็ด
Hey,
เดี๋ยวเราจะไปฝัด
รอบ
Spartan!
โลด้ามันนะฮะ
Break a leg.
มาครับ เพลง เพลงมาแล้วอะไร
ต้อง In dead come to fucking Dragon Ball
โอ้ เป็นพะโลโอ
โลโอฮิปโป
้
มังกร
โกงตูดจุดตรงตูด
เอ้ย
โอ้โห
นี่ซ้ำซ้ำตูดเลยซ้ำตูด
เลือดสาดครับ เลือดสาดไม่ได้ครับ จะใช้คำว่าซ้ำไม่ได้ครับนี่มันช่องขาวสะอาดนะฮะ
นะครับ ซ้ำครับเราเราเรียกว่าโซเลมาคอมก็แล้วกันนะ
ใช่ นี่มันทีวีสีขาว คุณไม่รู้เหรอครับ
นะครับนี่วันนี้เป็นทีวีเลยเนี่ย
เอ้ย ชาแนลสีขาวครับพูดผิด
แต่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 สวนสยามทะเลกรุงเทพ
สวนสยองทะเลกรุงเทพ นะฮะ
นี่แล้วก็คานไปเป็นช่องแอร์นะฮะผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กอะครับ
ช่องแอร์นะฮะผมไม่เล็กนะครับ
ก็ใหญ่อยู่นะฮะ รูเนี่ยครับ ใหญ่อยู่
ไม่ตกไปด้วยนะฮะ
Sure, sure, look. I'm ready to share.
ช่างแอร์ ชัดๆเลยนะ
It's too much for me alone. Just don't tell the Oberscharführer.
มาซ่อม
มาซ่อมแอร์นะฮะ
ซ่อมแอร์นะ เอาซ่อมแอร์
แล้วเดี๋ยวจะจะจะเจอผู้หญิงคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่
It's just that our shift is ended.
นะแล้ว ก็ จุ่มจบจุ่มจุ่มโต๊ะจุ่มจุ่ม
แล้วก็จะ
อ่า
สะบัดผมตรงนุ่มสลวยออกมา
โหดูนี่ครับ มีด
มีดนะครับ
ลิดมีดบินเงี้ย
ลีกิมฮวงครับ เราจะมาเป็นลีกิมฮวงกัน
มีดลิดมีดสั้นนะฮะ
นะ เดี๋ยวแล้วเด้ หันไปครับ หันไป
อ่าเก็บ
เออ มีดสวย มีดแม่งสวยนะเลย
นี่โอ้ยเจ็บไหมนะ
ดูดิ เจ็บ
เก็บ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 แอร์
เจ็บไหม
ซีเนี่ยกว้าง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ต้องสำรวจของก่อน
ไอ้มีด
เฮ้ยเจอมีด อู
มีดมีด้มีด
part ที่แล้วไม่ได้มา เอ้ย ไม่ใช่ part ที่แล้วครับ
ครั้งที่แล้วครับ
เล่นครั้งที่แล้วไม่ได้มาฮะ
อ่ามีดมีแล้วเฮ้ยเฮ้ยมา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 
โอ้โอ้
หมอบหมอบหมอบ
เฮ้ย รู้จักไหม ลิกิมฮวงอ่ะ
เออ อุ้ยชัก
โอ
ชักเฮ้ยตายปะน่ะ
้ ชักครับ ตายครับ
โอ้ย หลับ หลับเลย หลับ
เก็บคืนนะครับ
เออ
มีดแม่งมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะฮะ
ดีครับ ภาคนี้สามารถรียูสได้นะฮะ ไปไหนต่อ อ๋อมานี่
ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะฮะ รายการ Master Key ได้เคยบอกไว้นะ เคยดูป่ะ เคยดูป่ะ
เฮ้ยไม่เคยครับ
ไม่เคยดูอ่ะ Master Key อ่ะ
เรารักโลกครับเราต้อง
Master Key คู่หูคู่เพลงอ่ะ
reuse ครับ
ประเด็นคือแม่งจะเอาแฟ้มกับไฟแช็กออกมาเดินสำรวจโลกเนี่ยนะ
กด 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 มันบอกให้หลบนะ ให้ซ่อนตัวนะฮะ
มันบอกให้สวัสดีคนข้างใน
ให้ ให้นะครับบอกให้ให้
ไฮไฮ
เอาแล้ว มันมาแล้ว
เฮ้ย รู้จักลิกิห่วงไว้
ยึด มีดสั้น โอ้ headshot นะฮะ headshot
กลางกระบาลนะครับผม
นะ แต่มันมีอีกเปล่า ไม่มีนะ อ่า ปิด ปิด ปิดนะ ปิด มันให้ปิด
ปิดดิ ปิด ปิด ปิดปิดครับปิด
อ่าสับคันโยก
สับขึ้นนะ
ลอยกันดิ อ่า มันส่งปืนให้เราแล้ว อันนี้เป็นปืนเก็บเสียงของเจมส์บอี่นด์นะครับ
เย ยม ได้ครับเราได้พลังพระเอกกลับคืนมาแล้วฮะ
นะครับ เอ๊ะ
ตอนนี้เราเหลือ เหลืออะไรวะ
พลังชีวิตเหลือน้อยแล้วนะ
เหลืออากาศอยู่ในนี้เปล่า เหลืออากาศ
เราไม่มีแมสนะฮะ เราต้องรีบหาแมสด่วนนะตอนนี้
นะตอนนี้เรายังไม่บ้านะครับ เราเลยยังไม่แมส
แมสเบลบ้าหวี
เฮ้ย มันกดได้
สับคันโยก สับคันโยก ปิด ปิด
จะสับทำไมเรา
ปิดประตูไงมันให้ปิด
อ่าปิดปิด อ่า เราเข้า เราต้องมีระเบียบวินัยนะฮะ
เปิดแล้วก็ต้องปิดให้เขาด้วยนะ ตอนนี้เราใช้แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีดสั้นหรือเปล่า มีดสั้น
รู้จักไหม ลิกิมฮวงอ่ะ
เออ หลับ
หลับตาเถอะนะ
หลับไปอีกหนึ่ง ขอให้เธอหลับฝันให้ปืนปืน เอ้ปืนกล ปืนกล ไม่ใช่ครับ
ถ้าปืนกลนี่แสดงว่ามันหลับสบายมาก
โดน โดนโดนโดนแย่งไปแล้วเมื่อกี้ จะเล่นอยู่แล้ว
ก็เหมือนกองอะครับ กูกำลังจะเล่นนะครับ
ทำไมครับ
มึงก็เอาไปเล่น
ยิง สอยหัว
โอ้โหนี่
อุ้ย พลาดพลาดมันไม่รู้เรื่อง
นี่มึงเก็บเสียงแล้วใช่ไหม
มันไม่รู้เรื่องนะฮะ ควันขโมงก็ยังไม่เห็นนะผมสอยตัวล่างก่อนไหม ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
แม่งไม่มีอะไรแม่นเท่าลีกิมห่วงครับเอ้ย โอ้
อุ้ย
มีแทงดากครับ
แค่นี้ยัง
อ้าว
เฮ้ย มันเห็น มันเห็น
อ้าว
ปิดเปิดแล้ว
อ้าว
งานเข้าแล้วฮะผู้ชม
อ้าว
ไม่โดนอีกแล้ว
อะไรมา
โถ่เอ้ย
แม่งไม่ใช้ละพลังพระองค์พระเอก ยิงแม่ง
เออ
ยิง
อ๋อเริ่มแล้ว เอ้ย มี มี มีมีโอ้ย
โอ้
สองตัวสองตัว
โอ้ โอ้
โอ้ย โอ้ย ลุม
โอ้โอ้
ลุม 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 ถอย เออ ตายครับ
โอ้ ไม่ปล่อยให้กูตั้งตัวเลย
ตายยังเขียดเลยฮะ
นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ อันนี้มันระดับ hardcore นะครับผม
บอกแล้วให้เล่น easy ไม่เล่นนะ
น้องเจอพลังปลาหมึก พลังปลาหมึกนะครับ บีบแล้วมีน้ำออกมาด้วย
อ่ะ
เฮ้ย
ยิงแม่งเลย
คราวนี้เราจะมาแบบพระเอกจริงๆ
ชื่อ อันนี้มีดสั้นนะฮะ เออ
ตลกละ กูยืนหันหลังให้ประตู
อืม นี่
รู้จักไหม ฮะ นี่กี่พวงอ่ะ
เออหนึ่งดอกไปแล้ว
โอ้
แมนดาวแมนดาว
Man down man down ถ้า man down นี่แสดงว่า man มีตังค์นะมีตังค์ดาว
อืม ดาวครับผมว่ามันไม่ตังค์อ่ะมันเลยดาว
เอาเลยว่ะ
ปกติซื้อสดนะฮะ
ซื้อสดงดจ่ายนะครับ
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวดูเด้อซ้ายหน่อยเออละยิงเอาไอ้เหี้ยไม่ตายยิงยิง
แม่งไม่ยิงไม่โดนแม่งกูคว้างเอาชิบหายละ
เอาติดติดขอบ
ติดขอบสนามครับ ชิดติดขอบครับเอ้ยมีเพื่อนเราอยู่ข้างบนด้วยไม่ต้องกลัว
สบายใจแล้วครับ มีหกนัดหรือเปล่าเรามีแค่หกนัดเองนะ
มีหกนัด ตัวละนัดก็พอครับ
ไม่ใช่ sniper มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย
โอ้โห ยิงไม่กะให้กูรอดเลยนะฮะ
เอออ๋อปืนกลเล็กอ้าวล่วง
เอ้า ถลามาเลย
สลบ <laughs> สลบ
ยิงหัวแม่งเลย เฮ้ย
มันมามันมาอีกแล้ว
เฮ้ย รู้จักไหม รู้จักไหมโอ
จะปาไปทำไมปาก็ไม่โดนยิงอืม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 
้
เอ้ปืนเจมบอลโหไม่รู้เก็บเก็บปืนไปเก็บปืน
ไม่รู้จักซะแล้วนะฮะ พลังพระเอกนะครับ รู้จักไหม อาร์ ไอ พี ดี อ่ะฮะ
อ่า
อาร์ ไอ พี ดี อ่ะ
ไอ อาร์ พี ดี นี่เนี่ยตรงตรงนี้เออตรงนี้ไม่ได้ย่องค่าเลยนะ
แม่งเซ็งเลย
คนฝัดโลด้ามาเลยนะฮะ เราต้องปิดไฟให้เขานะ เล็บเป็นเล็บ
เดี๋ยวดิ โห
ใช่ไปเก็บไปหาของเก็บ
ยังไม่ได้เก็บมีดเลย เมื่อกี้โยนมีดมาตรงไหนนะ ลืมแล้ว
มันกระเด้งไปแล้ว อืมมีไงมี
ปิดไฟก่อนนะปิดก่อน
เด็กเนี่ยช่วยชาติ
ช่วยชาติประหยัดน้ำมันนะฮะ น้ำมันตะเกียง เฮ้ย
อันนี้มันต้องเอ้ยมีปืนด้วยอ่า
อู้
เอ เค มาแล้วนะคะ
โอ้โห
ในแฉลงนี่กลายเป็นฮับไลท์ไปแล้วนะฮะเก็บแฉลงไม่ได้
จะเป็นแฉลงที่ขาดสารอาหารนะ ตัวสั้นชิบหายนะฮะ
มันให้สับสับพร้อมกันนะฮะจงโพ
ถ้าสับพร้อมกัน
ทำไมครับ
<laughs> กูกูพูดไปงั้นแหละ กูก็คิดไม่ทันนะ
<laughs>
เฮ้ย
ไปต่อนะฮะอ่ามีอาวุธน่าจะปลอมอ้าวตกลง
<laughs> ตกล่อง ตกล่องอะ ตกล่องนี่เป็นมะม่วงนะครับ
อ่า ปลอมตัวได้อันนี้มีแมนหรือเปล่า
เอ้ย ตกล่องเป็นมะม่วงครับไม่สนใจกูเลยครับ
นี่ไงเรียบร้อย มะม่วงอกล่องหรือเปล่าครับ
<laughs>
นี่ก็ปูยาวเนาะรอยแก่
ปูครับ ชอบปู ไม่
เอ้ยไม่ดีไม่ดี
อะไร กูบอกกูจะกินปูชอบกินปู
อ๋อแล้วไปอ้าว
เกี่ยวอะไร อ่ะ ตอนนี้เรา
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรา เราได้เนียนไปกับมันแล้วนะฮะ นี่รู้นะครับว่าเหตุการณ์ล่วงหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น
นะเพราะว่าเรา
เดี๋ยวไอ้ไอ้เชี่ยนั่นมันจะตกบันไดครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
บันไดนี่ก็ชันเหลือเกินเนี่ย
ถ้าเป็นบันไดชันนี้แสดงว่าเป็นบันไดของเรา
อืมบันไดชั้นครับ
บันไดฉันนะครับ
นั่นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เท่เท่ดู
หัวหน้าสมาคมหัวโล้น
ดู อ่าไอ้มีมีผู้หญิงด้วย
เอ้ยเดี๋ยวตอนตอนเริ่มเรื่องแม่งหัวไม่โล้นไม่ใช่เหรอ แม่งโกนหัวเพื่อเข้าสมาคมหัวโล้นใช่ไหม เดี๋ยวหัวหน้าสมาคมของเราจะ จะฟักโรด้านะครับ
ทำวีรกรรมบางอย่างนะ
คอยดูนะจับตาจับจับตาดูดีๆนะฮะ
จับหีจับตูดจับ
จำได้เดี๋ยวแม่งจะเจอโอ้โห
<coughs> จำไว้เลยนะฮะ เย่
แม่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยนี่ไง
มีสองคนนะเมื่อกี้เราจะผ่านมาคนหนึ่งแล้ว
ว้าว
อันนี้นำหมวกกันน็อกมาครอบหรือเปล่า
What do you want? A jailbreak! Two prisoners have murdered the guards and
อ๋อ
แม่งมีเรื่องอะไรขึ้น
อันนี้อันนี้เหมือนว่ามันจะตัดสินนะ
เรียบร้อยโอ้โห
ไปแล้วครับวิ่งครับ
แม่งวิ่งวิ่งไม่รอ กูอีกแล้วนะ
free running ครับ free running ครับ
กูก็วิ่งไม่รอมึงครับ
โอ้ยโอ้ย
เออเออ
โอ้ยหลบหลบไปหลบไป
เออ เอาเอาโอ้โห นี่
ปืนหรืออะไรเนี่ยยิงจิ้วจิ้ว
เดี๋ยวกูยังเป็นเพื่อนกับมึงอยู่หรือเปล่าครับ
อันนี้โดนนะ
กระโดด
วิ่งไปกระโดดเอออืมมีนักก็อึกเด้อ
กระโดด ไอ้ทำไมแม่ง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่ค่อยจะเต็มใจวิ่งให้กูเลย
สไลเดอร์นะ
อ๋ออ๋อ
ไอ้เท่โอ้โหม้วนหน้าไปด้วยเตะ
อืมบอกแล้วนะครับ
อืมโลมนุษย์นะฮะ
ไอ้อะไรนะ
ตีทุบเลย
หัวหน้าสมาคมหัวโล้นนี่มาคนเดียวแม่งก็ชนะได้นะฮะ
โดนซ่าจริงครับ
ตายห่าแล้วมึงไม่ยอมดู
ระวังหัวขี้
ไม่ยอมดูกู
ขี้ชั้นขวา
ไม่ยอมใส่ใจรายละเอียดกับกูเลย
โอ้โหแม่นเกินครับ
อือ On the ground on the ground นะ
อะไรอะไรยูบิดยูบิดนั่นแหละ
มันบอกว่าให้วางปืนไว้บนพื้นครับ
เออโอเค
บอกว่ามะยมนี้เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มายมมายม
มะยมอย่าเพิ่งตาย
โอเค เราต้องระวังหลังให้นี่นะฮะ ระวังตูดให้นี่
และดูพลังพระเอกแม่งจะช่วยอะไรเราไม่ได้ครับ เข้ามาไหมเข้ามาทำไมครับ
อืมอืมยิงให้สูญพันธุ์ให้หมดเลย
รู้จักไหมพลัง ลิกิบวกโอ
อืมปีน้ไปป่า
เต็มหัวเลย โอ้
โดนไม่โดนครับ
โดน
รอดรอดมันยิงไม่โดนเราครับ
โดน อ๋อ
อ่ารอดกันแล้ว นี่เราก็แหกคุกออกมาได้แล้วนะฮะ
แหกคุกออกมาแล้วนะฮะ
ตอนนั้นหนีมันมาได้
นี่ครับครั้งที่แล้วผมเล่นหนึ่งตรงนี้นะฮะ
แล้วก็
แล้วก็ได้ได้รู้ตัวว่า ตัวเองนั้นไม่ได้อัดนะฮะ
สบายใจครับ
ตัวหนังสือที่อยู่บน มุมขวานี่เหลืองอ๋อยเลยครับแสดงว่า
เป็นรถไฟฟ้านะเดี๋ยวนะ
ถ้าเป็นรถไฟฟ้านี่เดี๋ยวเราจะเจอเคนกับคริสนะครับ
อะไรเนี่ย ไล่จับแล้วนะฮะ
มึงไม่ตอบมุกกูอีกแล้วครับ
อือหือ
โอ้
อยู่หน้าซะด้วย
หน้า
อ่า
หน้ากูสั่นเลย
เอาหน้าชนเลย
อืม เห็น เห็นหน้ากูเป็นอะไรเห็นหน้ากูเป็นซีเมนต์หรือเปล่า
ตอนนี้อากาศหายใจได้นะฮะ ไม่ต้องมีแมสก็ใช้ได้ ควัน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แดงแมงมุม
ไม่ต้องฟันนะครับ เราเป็นสไปเดอร์แมน แล้วกูขึ้นมาทำไมเนี่ย
เออ อะไรเอาเอามันเจอแอปเปิลด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตามไปเทียบ
เอ้า นี่เรียกกูเป็นเด็กเลย ว่าไงเพื่อน
นี่เราทำอะไร บูทอัพขึ้นไปแล้วนะฮะ
อ้าว นี่เห็นกูเป็นเห็น
ขนาดขนาดมันพูดไลท์มันยังกระดกเลยเลยไร
<laughs> ยิงตูดแม่งเลยหมันไส้
กระเดะอ้าวแล้วทิ้งเราไปอีก อ้าวเฮ้ย
อ้าว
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 โดนจับไปแล้วเหรอ
อ้าวแล้วกูจะไปยังไงครับ
ตามไปกระโดดขึ้นไปได้ปะ มันบอกเราเป็นนินจานะฮะ เราจะไปไงเนี่ย อืม เลี้ยวซ้ายป่ะเลี้ยวซ้าย
มันไม่มีแฉลงอ่ะ
คันโยกหรือเปล่า คันโยก
อ้าวมันเป็นคันโยกเหรอนึกว่า
ยังไงมันเปิดทางนี้แล้ว เราต้องหลบหรือเปล่า
โอ้โหมาต้อนรับกู
บูเลยอืมต้อนรับ อือหือ ไม่ทันจะได้
เยอะมากนะฮะ
สเตลไม่ทันแล้วฮะ
สตงสเตลอะไรครับไม่สตงสเตลอะไรฮะ
เดินดูกระสุนมีสามนัด
กูอยากโคมคามครับช่วยหาวิธีเอา
เฮ้ยมันมาแล้ว
รู้จักไหม พลังพระเอกเนี่ยฮะ
เออ
เออหนึ่งนัดหนึ่งตัวเนี่ย
เออหมดแล้วหมดแล้วหมด
อ้าว
หมดทุกปืนเลย
ฮะ
เก็บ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 ย่องมาย่อง
แม่ง อู้ห้านัดครับห้านัดตัวละนัดก็พอ
ยังยัง ยังไม่ตายเออหลับหลับไปหลับไปหงายเลย ลมทั้งยืนนะฮะ จะป่ามีดไปทำไมล่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้กูจะกดให้มันยืน
เออโอ้ยหลับหลับไปนะเฮดช็อต มีของเก็บไหม
นี่เห็นไหมบอกแล้วครับมะยมมันเปรี้ยวนะฮะ
อืม กินตัวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ลูกซองลูกซองลูกซองแบบ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับมันคือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
อ๋อลูกซองครับนี่เป็นลูกซองอัดเดียวนะฮะเก็บ
ลูกซองนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ปืนยังไม่เก็บอีกอันนึง
ไม่ไม่เมื่อกี้มันแลกกับปืนกลของเราเว้ยโอ้โหโอ้ยิงกูทีกูโอ้กูวิ่งเลย
โอ้ยโอ้ย ลูกซองเป่าหัวมันดิ
ยิงไข่เอาไอ้เหี้ยแม่งเจอลูกซองกูเนี่ยกูมีลูกเดียวเนี่ยกูถวายให้มึงเลย
ยิงไข่เอ้ย จัง เออ
นะฮะ
นี่เอาโอ้ยกระเด็น
เออโอ้โห โอ้โหแม่งลูกซอง
ไข่แตก <laughs> เออ
กระเด็น
เปลี่ยน
อ้าว แม่งเก็บได้ทีละสามนัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่กระสุนก็ดีโอ้โหอะไรวะ
สี่นัด เออ ยิงยิงเออกระเด็นยิงไข่
อะไรวะ โอ้โหเปลี่ยนกระ
เอ้ย มีดมีดปามีดปามีด
เจอมีมีสัตว์โอ้กลางกระบาลนะผม
เอออืม เรียบร้อยแล้วฮะ
เชี่ยมันจะรีบไปไหนวะขอเปลี่ยน
ไม่ทันได้รีโหลด
ขอเปลี่ยนกระสุนก่อนไม่ได้ไง
เดินเก็บไม่ได้แล้ว มันเดินเก็บ ไม่ได้ เก็บ เออ อ้าว
เฮ้ย
เอ้ย
เหมือนเหมือนกันเด๊ะเลย
ลูกโม่ อ๋อมันเพิ่มเพิ่มดอทไปนะฮะ
เอ้ย ไม่เหมือนโอ้ เพิ่มดอทนะฮะ ถ้าเพิ่มดอทนี่แสดงว่า
ทำไมครับ
ชอบเล่นโมบ้านะฮะ
ทำไม
ดอทเอ
คนละ คน เออ คนละอันครับ ไอ้เรามีลูกโม่แบบว่าใช้ซูมได้นะ
กำลังจะพูดว่าพร้อมไฟเลย
เล็ง
แม่งตะโกนทีเดียวกูเหวอเลย
โอ้ย ยิงข้าม ยิง ยังไม่ตาย ตายแล้วคาบันไดเลยโก่งตูดให้ด้วย
มึง มึง มึงตายเป็นหนังจีนเลยชิบหาย
ไปไหนต่อ นี่ไง เฮ้ย มันโก่งตูดให้แล้ว ไปฝัดโดด้าตูด ขึ้นไปข้างบนนี่
เฮ้ย
มีของไหม
โอ้โห แม่งเป็นปืนนัดเดียวเว้ย
ก็เป็นปืนเมื่อกี้แหละ มันลูกโม่
เอ้ยชอบอันนี้ มันคือ Killing Seven
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ฟัน ฟัน
โอ้ โอ้
ยอม
ใส่ใจกูหน่อยสิครับ
เออ
อ้าว
อ้าว ตายยัง อ๋อ ตายแล้ว ดอกเดียวเอง หลับเลย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้นี้นี่ เมื่อกี้เพิ่ม เพิ่มดอทเล็งได้ด้วย ปืนกลเมื่อกี้นี้ เห็นอยู่
ไม่เอาครับ ชอบระบบแมนนวล
<laughs> อ่า ห้องควบคุมนะฮะ กดไหน มีอะไรกดไหมเนี่ย
ใจเย็นดิ โอ้โห ใจร้อนอ่ะ นี่
เฮ้ยปืน
มัน โอ้ ไม่ได้เล่นตั้งนาน
เอาเดี๋ยวล่วงอ่ะ
อ้าว ตกครับ
<laughs>
ไปไหนต่อมา
นี่ไง เดินเนี่ย เฮ้ย อะไร ปิดไฟ ปิดไฟดิเนี่ย เราเปิดไฟ เปิดแฟลชอยู่มันเห็น
เออว่ะ
เออ มันเห็นเราแล้วนะฮะ
นี่เป็นปืนกล
วันนี้ก็ ก็ไม่หลบบังเกอร์เลย
ส้นตีน โอ้ ร็อกครับ โง่
เออ ยิง ตายแล้วเปล่า เออ หลับ
หนึ่งนัดหนึ่งตัวครับ
หลับไหม
Killing Seven
ร้อยแล้วฮะ วันคิววันช็อตนะฮะ
One shot one kill เว้ย เรียงแกมมาผิดแล้วครับ
มันคล้ายๆกันแหละ เก็บ
เกมนี้แม่งเขียมกระสุนมากเลยนะเนี่ย
กระสุนนี่ให้น้อยเหลือเกิน จะงกไปไหนเนี่ยกระสุนเนี่ย
ไอ้มันอันนี้ไง
อ่า เอาเอา
อ้าว
เอา
อ้าว
ฆ่าเพื่อนแล้วหรือเปล่า
อ้าว ก็มันขึ้นเป้าแดง กูก็ยิงสิ
อ้าว หลับเลย
อ้าว
กูอ่านหนังสือดีฆ่ากูเฉยเลย
อ้าว แล้วตกลงมึงเป็นใครเนี่ย
อ้าว
อ้าว แล้วกูจะรู้ไหม
คงเป็นโจรมั้ง
จะรู้จักมึงไหมเนี่ย แล้วทำไมมึงทำหน้าอย่างเงี้ย
ดูหน้า ฟินเลยอ่า
อ้าวทำไมมึงใส่แว่นเหมือนกับไอ้
nice <laughs> หน้ามันฟินเลยอ่า
เชี่ยนั่นเลย เอากู กูงงอ่ะ แล้วแม่งขึ้นอันนี้ทำไมครับ
เก็บแฟ้ม
มันขึ้นแสงยังก็กูจะ
เฮ้ย ซิก้า ไปดู หยุดวบวบ
ขึ้น ขึ้นแสงอย่างกับกูจะ game over แล้วแม่งก็ไม่ over แม่ง
ก็ไม่รู้สิเนาะ
แม่งหมายความว่ายังไงฮะ
<laughs> ก็ไม่รู้สิเนาะ
ไปไหนต่อครับ
ไหนต่อล่ะ ห้องเมื่อกี้เปล่าเรามาผิดห้องหรือเปล่า
ก็ ก็ไม่รู้สินะ
นี่ไงช่องแอร์
อ๋อเนี่ยมุดรูต่อนะ
ไปเป็นช่องแอร์ต่อนะ อ่า คานไป ผมไม่เล็กนะครับอีกแล้ว
แมงมุมเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตกตก
โว้วโว้ว
แดกแม่ง ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะนี่